สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเราขูดขี้กากให้น้องวัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือยาครับขี้ผึ้งครับทาขี้กากน้องวัวครับทารอบๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆทาเยอะๆเลยครับ ทิ้งไว้อีกสักหนึ่งอาทิตย์ครับแล้วก็ต้องมาทาใหม่ครับทาประมาณสามครั้งครับ เดี๋ยวน้องวัวก็จะอาการดีขึ้นครับเพื่อนๆถ้าเราไม่มัดไว้น้องวัวจะดิ้นครับ นี่ครับ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับ เพราะว่าเราอยากให้น้องวัวหายครับขี้กากถ้าเราไม่ทานี่จะลามเต็มตัวเลยครับ ต้องดูแลรักษาครับเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นครับเพื่อนๆนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ทาขี้กากให้น้องวัวนะครับเพื่อนๆ ขี้ผึ้งก็มีเยอะครับ ก็คงจะแสบๆคันๆนะครับเพื่อนๆแต่น้องวัวเขาอาจจะอยากให้เรารักษาครับ บางตัวก็ดิ้นบางตัวก็ไม่ดิ้นครับ ตัวนี้ก็ มัดเชือกไว้ก็ยืนอยู่เฉยครับเพื่อนๆนะครับ ขี้กากเยอะ ตัวก่อนหน้านั้นเป็นทั้งตัวทั้ง หน้าเลยครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ